หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในแอ่งโคราช ซึ่งมีการพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์เป็นจำนวนมาก กุ่มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ ซึ่งเป็นแหล่งไดโนเสาร์กินพืชที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย กุ่มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ ซึ่งเป็นแหล่งไดโนเสาร์กินพืชที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย เมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้ค้นพบตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางที่จารึกในใบลานที่กล่าวถึงพญาฟ้าแดดผู้ครองเมืองฟ้าแดดสงยาง จารึกเป็นอักษรเทวนาครี มีลักษณะเหมือนตัวอักษรไทยใหญ่ ซึ่งชาวอีสานเรียกว่าตัวธรรม ลงในหนังสือใบลาน
ประวัติความเป็นมาของวัดพุทธนิมิตรภูข้าว วัดพุทธนิมิตรภูข้าว ข้าว เป็นภาษาอีสานที่แปลว่า เชือก เพราะวัดตั้งอยู่บนภูเขาที่มีลักษณะยาวเหมือนเชือก จึงเป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ตะแคงซ้าย อายุมากกว่า 2,500 ปี โดยที่กรมศิลปากรรับจดขึ้นทะเบียนเป็นปูชนียวัตถุโบราณแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยทุกวันที่ 19 เมษายนของทุกปี ชาวบ้านจะมาร่วมกันสรงน้ำพระพุทธญาติที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมากกว่า 50 ปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ พระนอนไสยาสน์ตะแคงซ้าย สันนิษฐานว่าเป็นพระมหาโมคคัลลานะ ตามประวัติพระมหาโมคคัลลานะ เวลานอนจะหันศีรษะไปทางซ้าย หันเศียรไปทางด้านที่พระธาตุพนมตั้งอยู่ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตำนานเล่าขานกันว่า สมบัติฝังอยู่บริเวณที่พระไสยาสน์ประทับอยู่ และมีคำปริศนาให้คนรุ่นต่อไปเข้าใจว่าเป็นแหล่งสมบัติที่ว่า พระหลงหมู่อยู่ภูถ้ำบก แสงตาตกมีเงิน700,000 คำ700,000ไผหาได้กินทานหาแหน่ เหลือจากนั้นกินเลี้ยงบ่อหลอ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านระบุว่า มีคนเคยเข้าไปขุดค้นหาสมบัติจำนวนมาก แต่สุดท้ายคนพวกนั้นก็มีอันเป็นไปทุกราย จนทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นและนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เกิดความเลื่อมใสและต่างพากันมาสักการบูชาพระนอนไสยาสน์อย่างไม่ขาดสาย
วัดพุทธาวาสภูสิงห์ วัดพุทธาวาส หรือวัดภูสิงห์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่นิยมของทางพุทธศาสนิกชนที่ขึ้นไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปพักผ่อนหย่อนใจชมทิวทัศน์ เพราะจากยอดภูสิงห์สามารถมองเห็นวิวโดยรอบอย่างชัดเจน ทั้งภูกุ้มข้าว ภูข้าวที่อยู่ไม่ไกลกัน รวมถึงเขื่อนลำปาว และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงาม บนยอดภูสิงห์เป็นที่ประดิษฐาน พระพรหมภูมิปาโล พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่สีขาว หน้าตักกว้าง 10.5 เมตร สูง 17.80 เมตร สร้างเสร็จเมื่อปี พุทธศักราช 2511 นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของภาคอีสาน ยังมีความงดงามและสมส่วนทางพุทธศิลป์อีกด้วย ผู้ต้องการขึ้นสู่ยอดภูสิงห์สามารถขับรถยนต์ขึ้น หรือจะเดินเท้าทางบันได 417 ขั้นก็ได้ ทุกวันออกพรรษาจะมีประเพณีตักบาตรเทโว พระสงฆ์กว่า 400 รูปเดินลงมาจากภูเขาภูสิงห์มาทางบันไดนี้ เพื่อรับบิณฑบาตบริเวณเชิงเขา พิพิธภัณฑ์สิรินธรตั้งอยู่ในตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะเป็นศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว โดยในปีพุทธศักราช 2537 นั้น ได้มีการพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินพืช ภูเวียงโกซอรัส สิรินธรเน ในบริเวณที่เป็นหลุมขุดค้น ณ ปัจจุบัน ซึ่งที่ภูกุ้มข้าวเป็นแหล่งที่พบโครงกระดูกไดโนเสาร์กินพืชที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยค่ะ โดยพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดต่างๆ เป็นกระดูกชนิดกินพืชมากกว่า 7 ตัว จำนวนกระดูกมากกว่า 700 ชิ้น ที่สำคัญคือ พบชิ้นส่วนของหัวกะโหลก ฟันและกราม และโครงกระดูกที่เรียงรายต่อกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์ทั้งตัวเลย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2550 ได้มีการเปิด ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรแห่งนี้ขึ้นมา และถือว่าเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของไทยเลย โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ว่าพิพิธภัณฑ์สิริธร